สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปแงะเล็บขบกัน ไปที่ร้านแล้วไปแช่น้ำอุ่นก่อน แล้วก็ขัดเท้าขัดเท้าใช้พวกโลชั่นสบู่เนาะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำแต่เป็นน้ำอุ่นนะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะ นี่คืออุปกรณ์นะครับผม เรามาเริ่มการแงะแซะกันเลย ระหว่างนี้ให้ทุกคนดูวิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คือผมมาเป็นตั้งแต่จริงๆเป็นตั้งแต่แรกแล้ว แต่ครั้งนั้นก็คืออุทาหรณ์เลยสำหรับคนที่ชอบตัดเล็บเองแล้วก็เป็นเล็บขบนะ ถ้าใครตัดเล็บเองแล้วก็มันเป็นแบบนี้แนะนำให้มาที่ร้านนะครับผม เนาะ เดี๋ยวจะบอกพิกัดไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ก็คือแบบว่าแม่ค้าใจดีมาก friendly มาก บอกเลยโคตร friendly อ่ะทุกคนทุกคนต้องมาแล้วปะ คือแบบว่าแล้วพอเราก็แงะเสร็จแล้วเขาก็จะนวดเท้านวด ถามว่าสบายไหมสบายมาก สบายมากสบาย มาถึงเราที่เจ็บที่สุดแหละ ก็คือเราเจ็บตรงนิ้วโป้งข้างขวานะทุกคน เพราะว่าเหตุจากการตัดเล็บเองเนาะ จริงๆมันหายตั้งแต่แรกแล้วเว้ย แต่ก็คือมันกลับมาเป็นอีก เราก็เลยก็ต้องไปร้านอีก เพราะว่าไม่ไหวแล้ว มันเจ็บ มันปวดมาก ขนาดใส่รองเท้าเป็นหูหนีบอะทุกคน มันแบบโอ้โคตรปวดทรมาน มันต้องมาร้านทุกคน เดี๋ยวแบบว่า มันจะแบบว่าเจ็บเจ็บอยู่นะตอนที่เอาออก แต่ว่าถามว่าเจ็บมาก มันไม่เจ็บมาก แต่ว่ารอบนั้นนะที่ไปโรงพยาบาลนะเราฉีดยาชาทุกคน มันเป็นอะไรที่เจ็บ เจ็บ เจ็บอะ เจ็บจนร้องเลยอะจริงๆแงะออกมา โอ้โห ทุกคน มันใหญ่มาก มันใหญ่แบบ มันใหญ่จริงๆทุกคนสำหรับเล็บขบ ถามว่าใครเป็นเนี่ย ดีไหม อย่าเลย เป็นแล้วมันทรมานทุกคน อันนี้ผมตัดเล็บเองนะครับ แอบตัดเล็บเนาะ ปกติให้แม่ตัด แต่ว่าก็ตัดเองอะทุกคน <laughs> ตัดเล็บเองก็เป็นอย่างเงี้ยแหละทุกคน ก็แนะนำมาที่ร้านนะทุกคน อันเนี้ยไม่ได้รับการสปอนเซอร์นะ อันนี้เราโปรโมทให้เขาเลยเนาะ ก็คือแบบว่าเขาทำดีมาก แล้วแบบว่าแม่ค้า friendly คุยเก่งเนาะ แล้วบอกเลยว่า เขาแบบว่า ถามว่ามือเขาหนักไหม เขาบอกว่ามือพยายามไม่หนักเนาะ ดูดูดูทุกคนดูสิ เล็บมันใหญ่มากจริงๆทุกคน อันนี้คือเศษซากนะ ไปดู react ตอนถอดเล็บกันดีกว่าทุกคน
เอาละเอาละเริ่มจะเจ็บแล้วนะ
โอ้ <laughs> ร้องรอเลยยังเลยยังไม่ทันได้ถึงเลยลูก
นั่นแหละครับ การเป็นเล็บขบที่ทรมานที่สุดในโลก ถ้าเลือกได้อย่าเป็นเลยนะ <laughs> ร้านอยู่นี่นะครับผม ข้ามรถไฟมานะครับผมก็จะเจอกับร้านนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผม